สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยีการสร้างสรรค์สื่อดิจิทัล เราจะมารู้และสร้างสื่อดิจิทัลในหลากหลายรูปแบบกันนะคะ
จะดีกว่าไหม ถ้าเราได้เริ่มต้นเรียนรู้จากองค์ประกอบ หลักการและรูปแบบ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการออกแบบและพัฒนาสื่อดิจิทัล
จะดีกว่าไหม ถ้าเราได้รู้จักวิธีการออกแบบภาพและเสียง ด้วยองค์ความรู้ต่างๆและด้วยแอปพลิเคชันทำให้เราออกแบบภาพและเสียงได้อย่างเหมาะสม
จะดีกว่าไหม ถ้าจะได้สร้างภาพเคลื่อนไหวผ่านทาง smart device ที่ทุกคนมีอยู่
และคงจะดีกว่าถ้าเรากล้าหลุดออกจากกรอบ และมาต่อเติมจินตนาการให้เป็นจริงกันครับ
มาเรียนรู้การสร้างสื่อดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์กับพวกเราสิคะ